ตัวนี้จะเป็นไก่ไายคือกับไก่สามซาพัน แ่ว่าจะซอยเนาะจะซอยเป็นแบบนี้เนาะซอยเป็นแบบนี้แล้วต้องได้สับให้มันละเอียดต้องสับหรือวา่าต้องฝากให้มันละเอียดแบบนี้เนาะให้มันเป็นต่อน,น,น้อยๆให้มันมุนเนาะ วเวลาไก่มันกินนะมันจะบกขาดคอเนาะนี่จะเข้าปักแล้วฮะป้สิเอาหั่มมาใส่เนาะอันนี้จะเป็นหั่มอ่อน,ออนนะเนาะตันนี้เนาะแล้วพนในี่มันเข้ากันดูนแบบนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปให้ไก่กินเกือบไก่เลย Cục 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 ตัวนี้จะเป็นไก่ใขรคือกับไก่สามสายพันธุ์เนาะมันจะอย่างน้อยมันจะยังพุทธันไงไปเลยประมาณนี้เนาะ นมีไข่ไว้เละมีไข่กนะำลังตักอยู่ ตัวนี้จะเป็นยอดมันต้นเนาะยอดมันต้นงามงามตันจะเป็นใกล้กำลังแบบนี้งางแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อได้เนาะจะมีขายให้ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ กันเฮ็ดอาหารใกล้เนาะถ้าว่าใอ้นักจอย่ะลืมกับลค์กดแช์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กัคลิดต่อไปเนาะพบกันในคลิปหน้าเนะ